จบสิงหาคม เดือนแห่งความห่อเหี่ยวของตลาดเงินบิทคอยน์เหลือเชื่อครับว่าปรากฏว่าสิงหาคมเนี่ยผลตอบแทนย่ำแย่ติดลบถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้ผลตอบแทนที่เลวร้ายที่สุดใน สี่ เดือน แล้วแถมเป็นตลาดบิทคอยน์ที่ตกเป็นเดือนที่สองจากสามเดือนติดกัน น่าสะดุ้งไปกว่านั้นคืออะไรทราบบิทคอยน์เดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับปรากฏว่าใน สิบเอ็ด ปีติดต่อกัน เฉพาะเดือนสิงหาคมนะฮะใน สิบเอ็ด ปีติดต่อกันเนี่ย ให้ผลกำไรสุทธิแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยเมืองไทยประกันชีวิต
จบสิงหาคม เดือนแห่งความห่อเหี่ยวของตลาดเงินบิทคอยน์เหลือเชื่อครับว่าปรากฏว่าสิงหาคมเนี่ยผลตอบแทนย่ำแย่ติดลบถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้ผลตอบแทนที่เลวร้ายที่สุดใน สี่ เดือน แล้วแถมเป็นตลาดบิทคอยน์ที่ตกเป็นเดือนที่สองจากสามเดือนติดกัน น่าสะดุ้งไปกว่านั้นคืออะไรทราบบิทคอยน์เดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับปรากฏว่าใน สิบเอ็ด ปีติดต่อกัน เฉพาะเดือนสิงหาคมนะฮะใน สิบเอ็ด ปีติดต่อกันเนี่ย ให้ผลกำไรสุทธิแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ใครลงทุนบิทคอยน์กันอยู่ครับ หรือว่าอาจจะเป็นสกุลอื่นก็ได้แบบประเภทคริปโตเคอเรนซีนี่นะฮะ ลองบอกมานิดนึงนะครับว่าถ้าลงทุนกันหรือเปล่าอ่ะ เหลืออีกสี่เดือนครับ ท่านผู้ชมกล้าหรือไม่กล้าลงทุนบิทคอยน์ส่ง พิมพ์คำว่ากล้านะฮะหรือไม่กล้าแค่นั้นเองนะคำถามคืออีกสี่เดือนจนถึงสิ้นปีนะฮะท่านผู้ชมกล้าหรือไม่กล้าลงทุนบิทคอยน์แล้วมาดูเรื่องข่าวนี้กันนะครับ Coinmetrics นะฮะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มรายงานตลาดเงินคริปโตเคอเรนซีก็มีหลากหลายสกุลเนี่ยนะครับเขาก็รายงานจบ สามสิบ สิงหาคมไปเพราะว่ามันเป็นเดือนที่จบสุดท้ายพอดีใช่ไหมฮะผมบอกเรื่องทองคำไปแล้วนะว่าทองคำจบสิงหาคมนั้นเป็นอย่างไรนะฮะก็ปรากฏว่าขึ้นมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มี new high กันไปแต่ว่าในตลาดของ Bitcoin เนี่ยไม่มี new high เกิดขึ้นในสิงหาคม แล้วปรากฏว่าพอจบสิงหาคมเนี่ยนะครับ Bitcoin ซึ่งเป็นสกุลเงินที่มีสัดส่วนใหญ่และมากที่สุดในตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยปิดไปที่เท่าไหร่ทราบไหมฮะหลุด หกหมื่น ครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์เอา สามสิบห้า คูณก็แลกได้ประมาณ สองจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาทต่อหนึ่ง บิทคอยน์ลบไปถึง สองร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์นะคือหายไปประมาณ แปดพัน กว่าบาทในวันศุกร์นะฮะและปรากฏว่า บิทคอยน์จริงๆเนี่ยลึกสุดของวันศุกร์ที่จบสิ้นเดือนเนี่ยไม่ใช่แค่ ห้าหมื่นเก้าพัน ครับมันลงไปถึง ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ นั่นก็คือวันศุกร์ที่ปิดส่งท้ายไม่สวยเลยนะครับทำให้จบเดือนสิงหาคมตลาดเงินบิทคอยน์ทั่วโลกนะฮะ ปรากฏว่าติดลบ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทวัดในแง่บิทคอยน์รายเดือนนะฮะ จบสิงหาคมเงินบิทคอยน์รายเดือนสุทธิติดลบ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงถามท่านผู้ชมครับว่าอีกสี่เดือนข้างหน้าถึงสิ้นปีนี้ท่านผู้ชมกล้าหรือไม่กล้าลงทุนบิทคอยน์ส่งเลยถ้ากล้าพิมพ์กล้าครับถ้าไม่กล้าพิมพ์ไม่กล้านะฮะเพราะสิบเอ็ด ลบ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะฮะ ไม่พอแค่นั้น สถิติก็คือว่าการที่ราคาบิตการที่ราคาบิทคอยน์ในเดือนสิงหาคมติดลบถึง สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นับเป็นเดือนที่สองที่ติดลบจากในสามเดือนติดต่อกัน และที่สำคัญก็คือว่าเป็นเดือนที่เลวร้ายที่สุดของค่าเงินบิทคอยน์ในรอบ สี่ เดือนผ่านมาหรือตั้งแต่เมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ นี้แหละ นี่คือสามสถิติที่ห้อยกันเลยนะฮะ และพอเราย้อนกลับไปดู อันนี้มันมีสถิติที่น่าสนใจ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมันจะเป็นคำสาปเหมือนทองคำหรือเปล่านะฮะ เพราะทองคำก็มีไปแล้วคำสาปทองคำเดือนกันยายน ปรากฏว่าเฉพาะสิงหาคมของทุกปี คือทองคำเนี่ยคำสาปทองคำเกิดขึ้นในทุกกันยายนของ หก ปีติดต่อกันที่ผ่านมา แต่ของเนี่ย <laughs> ของบิทคอยน์เนี่ยสิงหาคมนะในช่วง สิบ ปีติดต่อกันตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึง สองพันยี่สิบสี่ ปรากฏว่าเฉพาะสิงหาคมนะฮะใน สิบ ปีที่ผ่านมาของเงินบิทคอยน์เนี่ย มันติดลบอะ คือมันติดลบมากกว่าเพิ่มขึ้น เฉพาะสิงหาคมของบิทคอยน์ใน สิบ ปีที่ผ่านมาเอามาดูกันนะครับ เขาบอกว่า ทาง Coinmetrics บอกเลยนะครับว่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเพียง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าใครลงทุนเงินบิทคอยน์เฉพาะสิงหาคม เดือนเฉพาะเดือนสิงหาคมใน สิบ ปีที่ผ่านมาให้ผลกำไรเพิ่มขึ้นแค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมันมีไปอย่างนั้นครับว่าใน สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเฉพาะเดือนสิงหาคมเนี่ยมีแค่ สี่ เดือนในแต่ละปีที่เพิ่มขึ้นเท่านั้น คือสิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด บวกตั้ง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิงหาคมปี สองพันสิบสาม บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด บวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ และสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ ขึ้น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นนะฮะ มี สี่ ปีของเดือนสิงหาคมที่บวก นอกนั้นเนี่ยนะครับประมาณ หกถึงเจ็ด ปี เฉพาะสิงหาคมติดลบหมดเลยนะครับ และนั่นก็หมายความว่าผลตอบแทนที่หนักที่สุดที่ติดลบหนักที่สุดของเฉพาะสิงหาคมในแต่ละปีของเงินบิทคอยน์นะฮะเกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า ลบ สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันสิบสี่ ลบ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ โอ้ เหลือเชื่อจริงๆนะครับ และถ้าดูจากอย่างนี้เราเทียบสถิติของบิทคอยน์ที่ปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์นะครับ ปรากฏว่าตอนนี้เงินบิทคอยน์เนี่ยติดลบกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือติดลบถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าตอนนี้บิทคอยน์คืออยู่ในภาวะหมีชัด เพราะมันลบกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสถิติผมบอกไปแล้วว่าตอนนี้กลายเป็น bear market เพราะว่าสถิตินะครับที่สูงที่สุดของเงินบิทคอยน์เมื่อ ห้า เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐนะฮะ ถ้าเทียบจากสถิติตรงนั้นแล้วก็เอาวันที่ปิดเมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบ ก็กลายเป็นว่าเนี่ยเงินบิทคอยน์เนี่ยร่วงหลุดจากสถิติ new high ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน หกร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ หายไปกว่า ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ ลบ ยี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวสารของเรื่อง บิทคอยน์ เอามาเล่าสู่กันฟัง เพราะฉะนั้นกล้าหรือไม่กล้าลงทุน บิทคอยน์ บอกกันนิดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ